พ่อหนุ่มศรรามอวดคลิปลูกสาวน้องวีจิแสดงโชว์กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ ถือว่าเป็นคู่พ่อลูกอีกหนึ่งคู่ที่ตัวแทบจะติดกันตลอดเวลาเลยสำหรับพ่อศรรามและลูกสาวสุดน่ารักน้องวีจิ ที่ล่าสุดคุณพ่อได้โพสต์คลิปอวดความเก่งของลูกสาวในกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติของโรงเรียน โดยหนุ่มศรรามนั้นได้โพสต์คลิปการแสดงของลูกสาวน้องวีจิ ที่เต้นในชุดสีเหลืองสุดน่ารัก ในกิจกรรมวันพ่อของโรงเรียน งานนี้อาจจะมีน้ำตาซึมกันบ้าง ทั้งนี้พี่เลี้ยงออนไลน์ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ชื่นชมความน่ารักของน้องวีจิกันอย่างล้นหลามอาทิเช่น น่ารักมากหนูวีจิเก่งค่ะ เอ็นดูจังเลยค่ะ น่ารักที่สุดคนสวยของพ่อราม เนื้อหาของเพลงภาพคุณหนุ่มกับน้องวีจิอบอุ่นค่ะ น้องวีจิน่ารักมากค่ะ เก่งค่ะ ชุดสวยจัง เป็นต้น บอกเลยแหละค่ะว่าน้องวีจิยิ่งโตก็ยิ่งสวย แถมมากความสามารถจริงๆเลย ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ